สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวงาน SC1 นะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นแรกของงาน SC Cutter เลยนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ผมมีตัวนี้ตัวเดียวนะครับเพราะว่าช่วงนั้นน่าจะยังไม่เก็บครับหรือว่าจำไม่ได้นะครับมันนานแล้ว นะครับก็เดี๋ยว SC1 นะครับ ก็มีด้วยกันอยู่ 8 ตัวนะครับก็จะมีเซลล์นะครับแล้วก็เป็นเบจิต้านะครับ แล้วก็ซูเปอร์ไซย่าโกคูนะครับร่าง3แล้วก็หมายเลข16นะครับ แล้วก็เป็น ราชาปีศาจปิกโกโลนะครับเป็นรุ่นลูกนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ โกคูฮาวายนะครับเขาเรียกว่าโกคูฮาวายกันเพราะว่าโกคูใส่ชุดฮาวาย แล้วก็เป็น ซุนโกฮังในชุดเกรสไซย่าแมนนะครับตัวสุดท้ายก็จะเป็นหมายเลข 19 20อ๋อหมายเลข20เป็นดร.เกโลนะครับดัดแปลงตัวเอง นะครับก็ลายนี้ตัวที่แพงสุดนี่น่าจะเป็นหมายเลข16กับ ดร.เกโลนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนาะตัวนี้ก็ราคาสูงอยู่แต่ว่าก็ ไม่สู้2ตัวนั้นนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นมือสองนะครับ ไม่มีกล่องด้วยนะครับแล้วก็ จะมาเล่าประวัติก็เป็นประวัติโกคูนะครับในชุดฮาวายนี้ก็ไม่มีประวัติอีกนะครับก็จะเป็นให้ดูโมเดลแล้วกันนะครับก็เป็น คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของปีแล้วนะครับ ก็จะเป็นรีวิวเนาะแล้วก็ให้ดูรายละเอียดของงานแล้วกันนะครับ ว่า ซึ่ง งาน นี้นะครับ ซึ่งงานโกคูที่มันออกมาเป็นชุดแบบนี้ก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับมันจะมีตัวนี้นะครับโกคูในชุดฮาวายนะครับแล้วก็โกคูชุดดื่มน้ำนะครับก็ที่ผมรีวิวไปเนาะก็มีโกคูชุดดื่มน้ำแล้วก็โกคูชุดไซอิ๋วนะครับแล้วก็ โกคูในชุดทหารนะครับแล้วก็นี่ครับ ชุดอื่นยังไม่เห็นนะครับก็เห็นประมาณนี้เนาะ โอเคครับก็รีวิวไปครบหมดแล้วนะครับที่เล่ามาก็เหลือตัวนี้แหละครับโกคูฮาวายนะครับโอเคเรามาดูกันเลยนะครับก็น่าจะเป็นคลิปสั้นๆเนาะคลิปนี้ไม่น่าจะมีอะไรมากมาย ตัวนี้ ก็จะมีแค่ฐานนะครับ มีแค่ฐานกับ ตัวโมเดลนะครับอันนี้ถอดไม่ได้เนาะหัวก็ถอดไม่ได้ ไม่มีอะไรมากมายนะครับเรามาดูฐานกันก่อนนะครับ นี่ครับฐานนี้จะเป็นตัวนี้เลยนะครับมีคำว่า DRAGONBALL บนฐานนะครับก็เป็นฐานกลม ธรรมดาแล้วก็ อันนี้พื้นเขานะครับก็จะอยู่อันนี้ก็จะเป็นทรายเนาะมีหอยมีปลาดาวด้วยครับ เขาถึงเรียกว่าโกคูในชุดฮาวายนะครับ นี่ก็จะมีหอยเนาะ มีเปลือกหอยนะครับ ฐานก็มีแค่นี้นะครับมียืนอยู่บนทรายแค่นี้ส่วนตัวโมเดลนะครับ ตัวโมเดลนี้ หน้าโกคูก็ทำหน้าออกมาได้สวยดีนะครับในส่วนผมก็สีดำดี นี่ก็มีรอยประกอบนะครับ ส่วนหัวไม่มีอะไรนะครับส่วนตัวก็จะเป็นเสื้อนะครับ เสื้อฮาวายลงสีนี่ลงสีสวยเลยนะครับ ลงสีสวยเลย ลงสีสวยเลยนะครับ เป็นชุดเล่นเลยนะครับ ตัวอักษร ก็เป็นเสื้อ A ถึง Z นะครับอันนี้ถ้าผมดูไม่ผิดเนาะ นี่ครับก็จะเป็นตัวอักษร A ถึง Z อยู่บนเสื้อนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นกางเกงนะครับนี่เป็นชุดสบายๆเนาะเหมือนชุดเขาไปเที่ยวเลย นี่ครับกางเกงก็ธรรมดานะครับ มีแบบเหมือนรอย เป็นรอยด้วยนะครับอันนี้ ครับก็เหมือนกางเกงปกติเนาะ นี่ก็ทำออกมาสวยดีนะครับ สวยเลยนะครับตัวนี้สวยๆแล้วก็รองเท้านะครับก็เป็นรองเท้าแตะเนาะ รองเท้าชายหาดนะครับไปเที่ยวชายหาดใส่รองเท้าแตะ นี่โอเคครับ เวลาประกอบนะครับก็ประกอบเข้าไปเลย นี่ครับไม่มีอะไรมากมาย เรียบร้อยแค่นี้เสร็จแล้ว โอเคครับก็คลิปนี้จะเป็นสั้นๆนะครับเพราะไม่มีอะไรมากมาย <laughs> ก็เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับผมจะถ่ายรูปให้ดูนะครับ ก็ยังไงก็คลิปนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของปีก็ขอสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าแล้วกันนะครับก็ปีหน้าผมก็จะหาโมเดลที่ หายากนะครับเดี๋ยวปีหน้าผมจะ มีแผนไว้แล้วจะเป็นงานกล่องที่เหลือนะครับ งานกล่อง ที่เหลือ แล้วก็จะมาไล่งานที่มันหายากขึ้นนะครับก็จะเป็นงานจับฉลากอิจิบังฟูจินะครับแล้วก็ ที่คิดไว้ก็จะเอา ตัว มังงะครับตัวมังงะที่ผมมีครับก็เดี๋ยวจะเอามารีวิวอีกทีนึง เพราะว่าซื้อมานานแล้วแล้วช่วง 3-4 เดือนก่อนนะครับก็กระแสมังงะกลับมาช่วงนั้นรีวิวไม่ทันนะครับเพราะรีวิวตัวเดิมอยู่ก็เดี๋ยวจะเอามา รีวิวให้ดูอีกทีนึงเผื่อกระแสมันจะกลับมาอีกทีนึงนะครับโอเคครับผมสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำคัญตรงที่ปุ่ม Subscribe นี่นะครับสวัสดีปีใหม่ครับ